ครับเป็นอีกหนึ่งภารกิจสำหรับญาติธรรมที่มาทำบุญวันนี้ หมอนัตตี้นะครับกำลังช่วยกัน ปัดกวาดน้ำที่มันขังเอ่อนองอยู่ในบริเวณถ้ำ นะครับสาเหตุที่น้ำทำไมต้องขัง มันไหลลงมาจากข้างบนครับนี่ช่องระบายลม แต่เป็นช่องระบายน้ำเวลาฝนตกแรงๆทีนี้ เมื่อน้ำพุไหลลงมา มันก็อาจจะมีใบไม้ที่ไป เกาะขังอยู่บริเวณท่อระบาย ก็ทำให้น้ำไหลลงตามท่อไม่ได้ ก็ทำให้มันล้นเอ่อไหลลงมาตามช่องระบายลม ครับนี่ก็เป็นอีกภารกิจที่ต้องช่วยกัน ดีภารกิจวันนี้ไม่มี เครื่องสังฆทานต่างๆที่วางอยู่บนพื้นนะครับ นี่เป็นความสวยงามธรรมชาติของความคิดดำริขององค์หลวงตาแยงสุขกาโม นะครับ